สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ เลื่อยยนต์สามแปดสองตัวนี้นะครับ ผมได้มานะครับ สิ่งแรกที่ผมทำเลยกับมันนะ เปลี่ยนฟันฉลามนะครับ ฟันฉลามที่ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นของฟันฉลาม ในรุ่น หกหกศูนย์ นะครับ ของ Stihl นะครับ ก็คือเสียบเข้าไปเนี่ยระยะมันได้เลยนะครับ แต่ผมใส่สองตัวเลยนะฮะ มันจะมีมาเป็นคู่นะครับ ตัวนี้ของแท้นะครับ ที่ผมต้องใช้ของแท้เพราะว่าอะไรฮะ ผมไปใช้ของปลอมมานะครับ แล้วผมไปจิกเข้าไม้เนื้อแข็งเนี่ย ปรากฏว่ามันบิดรูป มันบิดงอครับ มันบิดงอแล้วเราต้องเสียเวลามาดัดหน่อยนะฮะ ผมก็เลยทิ้งไปนะฮะ แล้วก็ใช้เป็นตัวแท้เลยนะครับ แพงหน่อยแต่จบเลยนะฮะ ความแข็งเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากไอตัวสั้นที่แถมมากับเครื่องนะครับ นะครับ ไม่แถมมาที่แถมมากับเครื่องเนี่ยความแข็งก็พอกันนะฮะ โอ้แต่นี้แข็งมากนะครับ แข็งมากๆ ถือว่า เข้าไม้ได้ ทุกชนิดเลยฮะ ไม่ต้องกลัวมันงอเลยนะครับ แล้วก็มีพลังในการงัดเยอะด้วยนะฮะตัวนี้นะครับ ตัวเดิมเนี่ยมันสั้นนะฮะ มันแค่ประมาณหนึ่งเซนนะครับ มัน ยังไม่ไม่ตอบโจทย์นะฮะ แต่ตัวนี้ ตอบโจทย์ที่สุดนะฮะสำหรับ สามแปดสอง ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ ผม ไปได้บาร์ ร่อง หนึ่งจุดสาม มานะครับ ของ แมคคลอด นะฮะ เป็นบาร์ ที่มีระยะใกล้เคียงกับบาร์สามสิบ ของ Stihl นะครับ มาดูกันตัวนี้เลยฮะ ตัวนี้นะครับ นี้ผมใช้งานมาเป็นโซ่โซ่เส้นที่สองแล้วนะครับ นี่ดูความ ดูความยาวของมันนะครับ ผมจะวางไว้กับพื้นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ อันนี้บาร์สามสิบนะครับ แต่ตัวเนี้ย ถ้าจะให้วัดขนาดความยาวเนี่ย มันก็อยู่ประมาณสักยี่สิบแปดนะฮะ คือสั้นกว่ากันสองนิ้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาประกอบนะฮะ เข้ากับเครื่องแล้วก็มาดูระยะใช้งานนะครับ วัดจาก ปลายฟันฉลามเนี่ยครับ ไปถึงปลายปลาย ปลายของฟันเนี่ย บาร์เนี่ยที่ใส่โซ่แล้วเนี่ยมันยาวเท่าไหร่นะฮะ อ่า แต่ก่อนจะไปใส่บาร์นะครับ ผมจะบอกก่อนว่า บาร์ตัวนี้นะครับ มันเป็นบาร์สำหรับ โซ่เล็กนะครับ ก็คือโซ่สามแปด พี ร่องเนี่ยมันจะเล็กมากนะครับ ผมก็ได้ทำการนะฮะ นำบาร์ตัวนี้นะครับ ไป ใช้เครื่อง milling นะครับ กัดนะฮะ กัด ให้มันได้ หลัก ของสามแปดสองนะครับ ก็คือขนาดกลางนะฮะจำไม่ได้แล้วว่ากี่มิลนะฮะ ก็นำไปคว้านนะครับ เนี่ย เอาระยะร่องเนี่ยครับ ของบาร์สามสิบเนี่ย มาใส่กับตัวนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ เท่าๆกันนะฮะ แต่รู รูสลักเนี่ย อาจจะเยื้องๆกันเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับขอแค่อย่างเดียวก็คือให้ร่องเนี่ยมันมีระยะ เดินหน้าถอยหลังได้ใกล้เคียงกับของเดิมก็พอแล้วนะครับ สำหรับบาร์นะครับในการไปส่งส่งไปคว้านที่โรงกลึงนะครับ พอไปคว้านเสร็จแล้วปุ๊บ ผมจะต้องหนุนมันนะครับให้มีความหนาใกล้เคียงกับบาร์ โซ่สามทับแปดนะครับ มันตัวนี้มันบางกว่าน้ำหนักเบากว่าเยอะเลยนะฮะ ก็เลยได้แผ่น ของผมใช้เป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ทำการ คว้านนะครับให้ได้ระยะน็อตเท่านี้เลยนะฮะเท่านี้เลย น็อตหลักเนี่ยครับ แล้วก็เจาะรูเจาะรู สลักตั้งโซ่นะครับแล้วก็รูน้ำมันครับตามนี้เลยครับผม ถ้าช่างเลื่อยก็จะรู้แล้วว่าขนาดเท่าไหร่และการมีแผ่นนี้นะครับมันสามารถทำให้เราใช้กับโซ่ สามทับแปด พี ได้ทุกขนาดเลยนะครับเพียงแต่เรามีบาร์และนำไปเซาะร่องนะครับไปจ้างโรงกลึงเซาะร่องโดยเฉลี่ยค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหรือบางที่ก็อาจจะถูกกว่านี้นะฮะผมไปทำมาร่องนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใช้ดอก เอ็นมีนนะครับคว้าน แผ่นนี้นะครับ แล้วก็บาร์สามทับแปด สามทับแปด พี อ่าเซาะร่อง นี่นะครับมาประกอบกันเลยนะครับผม ครับ ร่องน้ำมันนะฮะผมแถมนิดนึงครับร่องน้ำมันผมจะมีร่องเปิดไว้นะครับเอาไว้สำหรับนอนผ่าไม้นะครับแล้วก็ร่องปิดนะครับด้านบนนี้ก็คือจะปิดและด้านบนนี้ก็จะเปิดไว้นะครับ ก็กลับด้านได้สองด้านเลยนะฮะ ใส่แผ่น ขออภัยนะฮะผมจะประกอบประกอบด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะพูดไปให้เห็นภาพไปด้วยนะฮะใส่แผ่นตัวนี้เข้าไปปกติเลยครับ จากนั้นนะครับ นำบาร์มาฮะนำบาร์มาใส่เข้าไปก่อนครับ อ่า แบบนี้นะฮะ โซ่นะครับ สังเกตไหมครับว่าบาร์มันเบามากนะฮะ ระยะใช้งานนะครับไม่แตกต่างจากบาร์สามสิบเลยครับ นะครับผมกล้าพูดได้เลยนะฮะ ถ้าเป็นบาร์สามสิบนะครับวางแบบนี้ไม่ได้นะครับหัวทิ่มลงไปแล้วนะฮะ ฝาครอบนะครับ ฝาครอบของฟันฉลามหกศูนย์เนี่ยเขาจะมีตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะฮะเอ๊ะไม่แน่ใจแถมหรือเปล่านะครับ อ๋อตัวนี้ไม่ได้แถมนะฮะไอตัวลูกกลิ้งนี้นะครับมันมาจากงานงาน Lazada นะครับคืองานงานก๊อปนั่นเองนะฮะ ผมก็เลยเอามาใช้ด้วยนะครับตัวนี้ได้ผลนะฮะช่วยดักโซ่นะครับเวลาโซ่หลุดออกจากบาร์นะครับดักโซ่ไว้ไม่ให้มา ฟันขาเรานะฮะตัวนี้ นอกจากที่เครื่องก็มีให้แล้วนะครับ standard ก็จะมีแผ่นอลูมิเนียมนะครับแข็งๆเนี่ยครับงอไว้เอาไว้เอาไว้ดักโซ่แล้วนะครับนี่ก็เป็น double นะครับผม ใส่ใส่เข้าไปในรูก่อนเลยนะฮะ ใส่เข้าไปในรูตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับ ครับ จากนั้นก็ นำน็อตขึ้นมานะครับอัดเข้าไปเลยครับ เอาละครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ ยังไม่ได้ของยังไม่ได้ขันแน่นนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับระยะ ครับ ให้ดูระยะก่อนว่า หลังจากที่ใส่ไปแล้วนะครับว่ามัน เท่าไหร่นะฮะ ครับ โดยการนำบาร์สามสิบมาเปรียบเทียบเลยนะครับ นี่เป็นบาร์สามสิบนะครับ Break in Brazil นะครับที่ติดมากับเครื่องนะครับ ระยะน็อตนะครับเข้าไปแล้วนะฮะ ผมท่าวันนี้เลยนะครับ เอาโอเคครับ ตรงกลางเอาว่าเอาเอาตรงกลางแล้วกันนะฮะตรงกลางนะครับตรงกลาง ขออนุญาตบีบบาร์เลยนะฮะ นี่นะครับ ครับ ดูครับนี่ครับ นี่ครับประมาณหนึ่งนิ้วนะฮะ นี่ครับ นะฮะ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ และผมวัดมาแล้วนะครับระยะ นะครับ ออกจากฟันฉลามเนี่ยมาถึงปลายเนี่ยครับ ตัวเนี้ยยี่สิบหกนิ้วนะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดนะครับ ฟันฉลามตัวนี้นะครับมีความ มีระยะในการจิกไม้นะครับประมาณหนึ่งนิ้วนะฮะแทงเข้าไปนะครับผ่านเปลือกไม้เข้าไปถึงกระพี้เนี่ยนะฮะ มาหนึ่งนิ้วนะครับ นะฮะ เท่ากับว่าระยะใช้งานเต็มเลยฮะคือยี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับสำหรับบาร์แมคคลอดตัวนี้นะครับ แล้วก็บาร์ สามสิบแปด พี ทุกรุ่นทุกขนาดนะครับก็จะใส่ได้ตั้งแต่สิบสองนะครับ ตั้งแต่อ่ะ สิบเอ็ดจุดห้า เลยฮะ สิบเอ็ดจุดห้า ไปถึงถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีถึงยี่สิบห้าหรือไม่ก็ยี่สิบสองนะครับ ในในเครื่องห้าสองศูนย์นะครับเราก็จะได้บาร์เพิ่มมาอีกช่องทางหนึ่งนะครับเป็นทางเลือกนะครับ สำหรับ นะครับใครชอบความแรงนะครับความปราดเปรียวความเบาความ balance นะครับความคล่องตัวในการใช้งานผมแนะนำเลยครับ นำวิธีนี้ที่ผมใช้อยู่ไปใช้ได้เลยครับ ผมช่างกุ๊กนะครับจากเพจ Handkook นะครับ นิ่งถนัดตัดสบายนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตลาพี่น้องเพื่อนสมาชิกไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ในความเป็นจริงของผมแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเลื่อยยนต์เครื่องตัดหญ้านะครับ การนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้ การทำแฮนด์การดีไซน์งานรูปแบบต่างๆนะครับออกมามันเป็นความชอบนะครับมันเป็นความ มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผมนะฮะ เลื่อยยนต์นะครับผมก็ได้ไม้นะฮะได้ ใช้งานมันนะฮะแล้วก็ มีอาชีพนะครับจากอุปกรณ์ที่ผมดูแลรักษาแล้วก็นำไปใช้งานนะครับสร้างรายได้นะฮะอาจจะไม่มากไม่น้อยไม่ต้องไปสนใจมันครับเราสนใจแต่ว่าเทคนิคต่างๆนะครับที่ผมถ่ายทอดออกไปนะครับมันออกมาจากประสบการณ์นะฮะนำไปใช้งานได้เลยครับใครสงสัยอะไรยังไงนะครับทักเข้ามานะครับยินดีมากครับทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาถามสายตรงนะครับผมรับเองเบอร์ผมก็มีอยู่แล้วข้างล่างนะครับ โอเคนะฮะ แฮนด์ยังมีอยู่ผมยังทำอยู่ทุกวันนะครับวันละอันวันละสองอันอาทิตย์ละสองอันมันมีตลอดไปนะฮะสั่งเข้ามาครับ ผมมี spare stock นะครับ เป็นงานดิบเป็นเส้นตรงอยู่นะครับดัดทุกครั้งเมื่อมีออเดอร์นะครับ นะฮะ สำหรับ วิถีชีวิตนะครับของผมนะฮะแล้วก็เพจ Handkook นะครับมันก็จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับในเรื่องราวของคลิปวิดีโอนะฮะ อาจจะมียาวไปบ้างสั้นไปบ้างยังไงก็ขออภัยนะครับแต่ผมตั้งใจที่จะเผยแพร่ออกไปนะครับณวันนี้นะฮะสามสิบแปดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนฮะอายุผมสามสิบแปดแต่ก็ผมก็ยังบอกว่าไม่มีอะไรแน่นอนครับ มีวันนี้เท่านั้นครับแล้วก็เรื่องราวดีๆนะครับที่ถ่ายทอดออกไปนี่คือสิ่งที่แน่นอนจากผมครับผมนะ ผมลาไปที่นี้นะครับสวัสดีครับ